ต่อกันที่ผลงานของนักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับคว้าเหรียญทองประเภท 4 คนทีมผสมตามความคาดหมายครับ ตะกร้อซีเกมที่ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งเทศบาลนครนครปฐมนะครับวันนี้ชิง 1 เหรียญทองในประเภท 4 คนทีมผสมที่บรรจุชิงชัยเป็นครั้งแรก รอบชิงชนะเลิศครับทีมชาติไทยในชุดสีแดงครับเจอกับอินโดนีเซีย เซตแรกเนี่ยรูปเกมเรียกว่าค่อนข้างสูสีนะครับผลัดกันทำคะแนนและสุดท้ายไทยเด็ดขาดกว่าครับอาศัยทั้งการฟาดและการบล็อกทำแต้มชนะไปได้ก่อน 15-10 คะแนนครับขึ้นนำ 1-0 เซต จากนั้นเซตที่ 2 ไทยยังคงเหนือกว่าครับทำคะแนนชนะไปอีก 15-10 คะแนน สรุปแล้วทีมชาติไทยเราชนะไป 2 เซตรวดนะครับ 15-10 ทั้ง 2 เซตได้เหรียญทองและเป็นเหรียญทองที่ 4 แล้วของทีมตะกร้อทีมชาติไทยครับ
คอร์ต2เป็นของผู้หญิงนะคะ
วันนี้ก็เหรียญทอง
ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่ไปไหนนะคะ
อันนี้ก็ขอมอบ
ก็สามารถติดตามชมได้ที่สนามอาคารยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
ให้ แฟนตะกร้อพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ก็ หลังจากที่เราผิดหวังในทีมชุดมานะครับ
หรือว่าท่านจะสามารถดูผ่าน
ในทีม 4คนนี้เราก็
ระบบมือถือ
มุ่งหวังทั้งหญิงทั้งชายทั้งมิก
mobile แท็บเล็ต Android Smart TV กล่องทีวี Apple TV Android Box นะคะ
เพราะฉะนั้นคิดว่า สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือถ้าเราโชคดีเราก็คงจะได้เหรียญที่เหลือทั้งหมดครับ
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Vision Now แล้วท่านก็สามารถพบกับครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2568 นะคะชมฟรีทุกเครือข่ายทุกแพลตฟอร์มนะคะสุขสนานมีกีฬาทุกชนิดให้ทุกท่านได้ชมได้เชียร์ได้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทีมชาติไทยนะคะเชียร์ไทยสุดใจ
คิดว่าไม่น่าพลาดนะในความมุ่งมั่นของนักกีฬาที่ เท่าที่ผ่านมาเราก็ ยอมรับว่ามีแรงกดดันสูงในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพ แต่ว่า ครั้งนี้เราคิดว่าตะกร้อ 4คนอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เราพยายามที่ทำให้ดีที่สุด
ทางด้านสหพันธ์ตะกร้อเอเชียโดยดาโตอับดุลฮาลิมกาเดอร์ประธานสหพันธ์ในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันตะกร้อในซีเกมนะครับก็เปิดเผยว่าประเทศต่างๆที่มาเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยล้วนชื่นชมการจัดการแข่งขันของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามแข่งที่นครปฐมที่มีมาตรฐานระดับโลก ระบบการขนส่งที่พักและก็อาหารการกินต่างๆและจากนี้จะเตรียมนำการแข่งขันระดับโลกอย่างตะกร้อเวิลด์คัพมาจัดที่ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งนครปฐมในเร็วๆนี้ด้วยครับ